อยากอวดแล้วอยากอวดแล้ว
เรารู้ไงเกินอ่ะ
อ่ะเฮ้หนึ่งสองสามอ่ะกับรางวัลที่ได้คือรางวัล
เอ่อ the most influential Thai singer
เออ ยิ่งใหญ่
อ่ะเป็นไงความโด่งดัง
เป็นรางวัลที่มีสาระมากครับ แล้วก็ตัวผมรู้สึกดีใจแหละ แล้วก็เป็นเกียรติมากสำหรับรางวัลนี้นะครับ มันคือตลอดปีที่ผ่านมาเป็นอีกหนึ่งปีที่ผมสนุกมากเลยอ่ะกับการทำงานก็ดีคอนเสิร์ตเดี่ยวก็ดีอะไรเงี้ยแล้วพอได้รางวัลนี้ก็เอ่อตอนแรกเราจะไม่มีที่วางรางวัลแล้วนะ
อืม ซื้อบ้านใหม่
ไม่เพราะบ้านผมเล็กครับบ้านบ้านผมเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกได้ว่ารางวัลนี้เป็นเกียรติจริงๆอะไรเงี้ย
เออเป็นไงบ้างมันดังไปถึงเมืองจีนบอกแฟนคลับที่นั่นเป็นไง
จริงๆอ่ะจริงๆได้ได้เห็นแฟนแฟนชาวจีนอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ตัวผมอ่ะเอ่อสัมผัสได้แหละว่าว่างานมันเดินทางไปได้ไกลส่วนหนึ่งแน่นอนว่าก็ต้องขอบคุณโลกปัจจุบันด้วยที่แบบว่าเราก็สามารถฟังเพลงของทางฝั่งจีนได้ศิลปินที่เก่งๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าลงไปถึงเราก็ได้เห็นชิ้นงานของเราเดินทางไปที่นั่นได้ง่ายขึ้นเออส่วนหนึ่งคือคือผมดีใจเพราะว่าตลอดการทำงานที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำงานแบบว่าเออทำงานอันนี้เพราะว่าคนจะรักชิ้นงานแบบนี้แต่ว่าเราทำแบบนี้เพราะว่านี่คือเราทำได้ดีที่สุดแล้วก็เรารักชิ้นงานแบบนี้ส่วนที่เหลือเขาจะรักไม่รักคือคืองานมันก็ถ้ามันดีพอเขาก็รักเองซึ่ง
อืม
ซึ่งเราดีใจที่เราทำสิ่งนั้นโดยที่เราไม่สูญเสียตัวตนในขณะเดียวกันเอ่อชิ้นงานเหล่านั้นมันมันถูกโอบกอดด้วยผู้คนไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวจีนก็ดี
อ่ารีวิวปีนี้เป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตใหญ่ของเราแล้วเราก็ไปเป็น guest รับเชิญในทุกๆเดือน
ปีนี้ไม่มีอุบัติเหตุครับนั่นเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผมเพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาพี่ๆก็จะเห็นว่าผมแบบเออปีนี้เป็นปีที่ผมสุขภาพแข็งแรงมากแข็งแรงขึ้นกว่าทุกครั้งด้วยซ้ำทั้งที่เล่นคอนเสิร์ตเดี่ยวสี่รอบติดอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็แข็งแรงกว่าหลายๆปีรวมไปถึงเอ่อตัวผมเองก็มีเพื่อนมากขึ้นในวงการอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนที่เป็นเพื่อนแล้วก็ลดลงก็มีอะไรก็เออ
เราอยากรู้เลยใครบ้าง
เออใช่ใช่ก็มีกันอยู่ไม่กี่คนหรอกครับหลักๆแต่ก็ดีใจที่เราแบบว่าสามารถเดินทางในวงการนี้มาได้ยาวนานจนมาเจอเพื่อนๆรุ่นๆเดียวกันแล้วก็มีเพื่อนในการทำงานอ่ะผมว่ามันสนุกมากเลยอย่างอัลบั้มสองนี่เราก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะมาทำกันเยอะอะไรเงี้ยครับใช่ก็ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีหน้าน่าจะเจอกับคอนเสิร์ตของอัลบั้มอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคงคงไม่มีแบบ
ไม่สี่รอบ
ขึ้นไม่คงไม่ขึ้นเรือ
อ๋ออ๋อเขาที่
เอาเป็นแบบเป็นแบบเออเพลงในอัลบั้มนั้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเท่าที่เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือเพลงในอัลบั้มเนี้ยมันถูกทำงานไปแล้วไม่ว่าจะทางชาร์ตไทยๆหรือว่าจีนๆก็ตาม
อ่า อืม
ครับผม
ถามเรื่องบ้านที่น้ำท่วมก่อน
ครับ
เป็นไงบ้างเราได้ผลกระทบไหม
บ้านผมเหรอไม่เลยผมคนภูเก็ตครับใช่อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ
เออ อ๋อมีแค่แฟนคลับที่
ผมเห็นแล้วพี่ๆชี้กันถามเลยถามเลยถามเลย
ไม่ไม่ได้เรื่องนี้อยากถามเรื่องอื่น
บ้านบ้านโอเคบ้านโอเคดีครับ
อ่ามาบ้านโอเคแต่ถามตารางคิวอาทิตย์หน้าที่เรา คืนคิวมันเกิดจากอะไรในคอนเสิร์ตของพี่เวนั้นนะ
จ๋า ก็เอออันเนี้ยผมไม่ได้รับงานเอง
อ่า
อันน่าน่าจะเป็นทางค่ายกับทางพี่ที่ดูแลอะไร
อ๋อมันมีคนกลางที่รับงานเออเออ
ใช่ใช่ใช่ผมผมก็เป็นศิลปินในสังกัดนะครับในสังกัดซึ่งตอนนี้ผมอยู่ทาง
อ่า
LOVEiS เนาะก็เป็นพี่ๆที่ดูกัน
อ่า อ่ะอย่างนนท์งงไหมเพราะว่ามันจะไม่มีรายละเอียดออกมาเขาบอกว่านนท์ยกเลิกเหมือนคืนคิวกับพี่เขาเพราะว่าเรามีงานอื่น
อ๋อ ไม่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 ในมุมผมผมมีคนที่ดูแลเรื่องตารางคิวใช่แล้วก็หน้าที่ของผมคือนั่นแหละทำปีนี้ให้ดี
อ่า อ่า
ทำงานทุกชิ้นออกมาให้ดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีอุบัติเหตุให้ทีมงานปวดหัวนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีเลย
อ่า อ่า
ส่วนส่วนในแง่ของคิวหรือความเหมาะสมจริงๆก็เป็นพี่ๆทีมงานครับดูแล
แสดงว่าค่ายเป็นคนดูในการตัดสินใจว่าจะนู่นจะนี่จะนั่น
ไม่รู้เลยนะอันนี้ผมผมไม่ได้เกี่ยวตรงนี้นะแต่เหมือนพี่ถามบ่อยๆเหมือนว่าจะให้ผมเกี่ยวนะ เออผมผมไม่รู้จริงๆอ่ะ
ไม่ใช่ก็ ชื่อเรานำไงชื่อเรานำเราก็ต้องมาถามนนท์
ชื่อเรานำเหรอเหมือนเหมือนตอนแรกถ้าจำไม่ผิดก็คือน่าจะเป็นเรื่องของมีการคืนคิวไหมครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ก็น่าจะมีงานอื่นๆเข้ามา
เหมือนเขาบอกว่าเราคืนคิวปุ๊บแล้วก็มีงานแทรกเข้ามาปั๊บเลยของเรา
เออ
อ๋อ
ก็ทำให้เราไม่สามารถกลับไปให้
เหมือนเราฮอตอะ
ก็ ปลายปีนี้ก็ เป็นปีที่ดีนะครับ จริงๆจริงๆก็เป็นเป็นปีที่เราได้ทำงานหนักมาตลอดหลายๆปีแหละครับแล้วก็ผมผมก็รู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่ผมได้ทำงานอ่ะเพราะว่าเออมันมันไม่ใช่มีแค่ผมเท่านั้นที่ได้ทำทำสิ่งที่เราอยากทำอ่ะแต่ว่ามันรวมไปถึงมันมีทีมงานหลายๆคนนักดนตรีหลายๆคนที่ทำสิ่งนี้ยังชีพเพื่อนๆของผมอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในในสิ่งที่เรารักแล้วเราสามารถทำเลี้ยงชีพได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ดีแหละครับอย่างที่บอกก็คือตารางมันเนี่ยเราเราจะต้องล็อกเลยเพื่อหยุดถ้าในกรณีที่ผมธุระหรืออะไรเงี้ยแบบว่าหาหมอเช็คสภาพเหมือนเอาเข้าศูนย์อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าต้องต้องล็อกจริงจังเหมือนกันหรือแม้แต่ญาติที่จะนัดเราอะไรเงี้ย
เห็นเคยบอกว่าเราหมดไฟไปแล้วแต่ปีนี้ไฟมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ไฟถาโถมไหม้มาก
เออ
เออ
เห็นเคยบอก
ไหม้ทุกเดือนเลยนะ
จริงเหรอ
มันมอดลงบ้าง
มันไม่เลยมันดูเป็นภัยยังไงไม่รู้นะ จริงๆผมแค่สนุกแหละครับผมแค่สนุกแล้วก็ผมว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่ผมว่าไม่ใช่แค่ ไฟเกิดขึ้นกับผมไฟเกิดขึ้นกับทุกคนแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินคนไหนที่หมดไฟเราก็จะพยายามเอาไฟนี้ไปหยิบยื่นให้เขาอะไรเงี้ยอย่าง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 ที่เห็นกันเนาะคอนเสิร์ตเอ่อ
อ่า
ที่ผมมีเพื่อนๆมาด้วยอะไรเงี้ยเราก็แชร์กันนะครับสิ่งที่เราเจอแล้วก็คอย comfort กัน support กันผมว่า ภาพเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผมผมอยากเห็นมานานแล้วตลอดที่อยู่ในวงการตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยผมอยากเห็นการ หยอกล้อกันได้การพูดถึงกันได้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้มีค่ายหรือว่าข้อข้อจำกัดด้านอื่นมาอืมผมผมแค่รู้สึกว่าท้ายสุดศิลปินทุกคนเข้ามาทำงานในวงการนี้คือการทำงานให้ดี
อืม
แล้วก็ผมว่าเขามีกลุ่มคนที่เขาทำงานเหล่านี้เพื่อใครอยู่อะตัวผมเองก็เช่นเดียวกัน เพราะนั้นหน้าที่ของเราพอพอเราได้มาคุยกันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้นกับหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อตัวผมก็ยิ่งรู้สึกได้ว่ามันจริง ๆ มันแค่นั้นเลยอะทุกคนก็แค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็อยากทำงานที่ดีกัน
อืมเราชินกับคำว่าปีทองในทุกๆปีไหม
ปีทองเหรอ
ใช่ ปีทองในทุกๆปี
ไปทำฝั่งเพชรด้วย
ปีทองฝังเพชรคืออะไร
เออ
ทองแล้วทองอีกทองแล้วทองอีก
เราอยู่ เราอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารนะ
มันเหมือนพระยังไงไม่รู้ เออไม่ไม่ไม่หรอกครับสำหรับสำหรับผมผมผมคงไม่ได้รู้สึกว่าปีไหนเป็นปีที่ดีอ่ะผมผมสำหรับผมเหรอผมผมก็ยังเป็นคนใช้ชีวิตแบบเดิมนะคือคือเออผมเข้าสตูดิโอผมก็จะทำงานเออผมอยู่นอกบ้าน ผมก็จะหาอะไรกินที่ผมอยากกินเดินตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ได้ดีในขณะเดียวกันในเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกับคนอื่นๆเออผมก็ก็พยายามนะก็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 ปีนี้ก็
อ่า อ่า
ก็คงไม่ได้ไม่ได้ทองอะไรหรอกครับ
อ่า
ปีนี้ก็เป็นเป็นอีกปีที่ดีหนึ่งแล้วก็เป็นปีที่ผมมีชีวิตรอดออกไปได้อีกปีหนึ่ง
อ่าเพราะเขาเพราะเขาสังเกตว่านนท์ยิ่งอยู่ทำไมหน้าตายิ่งดีขึ้น
เออ
แว่นแว่นไปไหนแว่นหายไปไหน
แว่นวันนี้ถอดเพราะว่า
ปกติ
เออใส่แว่นติดๆกันหลายวันแล้วปวดปวดตา
อ่า แต่เราใส่มาทั้งชีวิตนะแว่นอ่ะ
มันเริ่มปวดแล้วครับ
อ่า
มันแบบงานที่เราทำมันไฟด้วยไง
อ่า
แล้วก็แว่นเราอ่ะมันมีสีด้วยบางทีอ่ะมันทำให้แบบบางทีมันมันล้าอย่างเงี้ย
อ่า อ่ากลับมาที่คำถามหลายคนบอกว่าทำไมหล่อขึ้นในทุกๆปี
ครับผม ก็ดูดูแลตัวเองมากขึ้น
ยังไงบ้าง
แล้วก็เริ่มเริ่มเข้าคลินิกนะ มีแบบว่าทรีทเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับที่ต้องดูแล
อ่า
ส่วนหนึ่งคือการวางตารางงานที่ดี วางตารางงานที่ที่แบบว่ามีช่วงเวลาที่ผมสามารถ recover ร่างกายตัวเองได้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ที่ดีมากเลย แล้วก็ ผมหน้าที่ของผมเหรอคือไม่อาจอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่แบบ ศัลยกรรมอ่ะเออแต่แต่ผมแค่อย่างน้อยให้เขานั่งรถมาแล้วเขามาแล้วเขาแบบเออหน้าอย่างนี้เหรอวะอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ชื่นใจ
ไม่แล้วแล้วแต่ว่า
เอออย่างน้อยไม่ให้มันแบบมันแย่จนเขาห่อเหี่ยวอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วพอเขาชมว่าเราหล่อมากๆเราเขินกับคำนี้ไหมเพราะปกติบอกอุ้ยนนท์ร้องเพลงเพราะมากเออยังไง
เขินนะเขินนะเขินนะ เพราะว่าผมผมก็ยังยังเห็นภาพตัวเอง วันแรกที่เข้าวงการอยู่นะ แล้วก็
วันที่เขากำลังแชร์อยู่นะผู้ประกาศ
แล้วเออคือคือมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากอะที่ที่ผมยังเห็นภาพนั้นทุกวันที่ผมตื่น แล้วก็ผมก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้แต่หลักๆ คือการที่ได้ดูแลสุขภาพโดยรวมอะครับ มากขึ้น ผมว่ามันเลยแบบ มันจะนอนมันจะอะไรมันก็ไม่ได้เครียดเหมือนเมื่อก่อนที่งานมันลุมแบบ
อ่าไม่มีเวลานอน
สามร้อยสิบห้าวันมันมันทุกวันอ่ะเออมันมันต้องคิดว่าวันพรุ่งนี้ทำมันได้มีจังหวะหายใจ ได้มีอะไรอย่างเงี้ยไอไอหน้าผากย่นย่นเราก็ไม่ต้องย่นทั้งปีนึกออกไหม
อ่าก็สัญญาว่าปีหน้าจะหล่อกว่านี้
แต่แต่ผมชอบนะที่เวลาแบบเราสัมภาษณ์เรื่องพวกนี้ชาวเน็ตจะชอบพูดว่าไปทำแหละไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราสนใจไหมจริงๆถามมาอยากไหมอยากแบบว่าไป
แม่ผมแม่ผมยังไม่เคยใส่ใจอะไรพวกนี้เลยนะ ทั้งที่อยู่กับผมมาตลอดชีวิตนะ ก็ก็ยังไงก็อยากให้ชาวเน็ตยั้งยั้งกันไว้หน่อย
แม่ไม่เคยถามหรอว่าลูกไปทำอะไร
แล้วก็ แม่แม่ผมถ้าเขาไปเข้าคลินิกอ่ะไปไปไอ้ treatment anti aging อะไรนะ แม่เขาไปเขาก็ไปเงียบๆนะ
อ๋อก็คือแม่ไปด้วย
เขาก็ไปเงียบๆแล้วเขาก็ไม่มาบอกเขาก็ไม่มาพูดนะเพราะว่าในขณะเดียวกันเขากลัวคนที่มายุ่งเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเองไง ใช่ใช่ไม่ได้ด่าพี่ไงอันนี้พี่ถามแม่ผมไงผมก็เลยบอกไง
เออ อ่ะโอเค
ไม่ได้ว่าเหงื่อออกกันทำไมอะครับ
วีรออยู่วีรออยู่
ได้เลยได้เลย
อ่ะลงลงลงกล้องนี้จ้ะ
ได้ครับ
หลอก
เบาๆนะกับพี่วีอะเบาๆนะ
เออไอ้กล้องนี้อีกทีนะเออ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 
ไม่หนักไม่หนักได้คิวแล้ว